The ways in which you talk to me
สุกุรุ
have me wishing I were gone.
ซาโตรุ
มึงซดน้ำปะมาม่า
สดดิ
โซเดียมบวกหนึ่ง
ไอ้ไม่สดไอ้ไม่สดคือพ่อเอ้ยไม่ใช่
อืม กูซดมาม่าอยู่ยี่กูเกือบตาย
ไม่สดก็ไม่ไหวแล้วมันอร่อยขนาดนี้เอ
อ่าเออมึงพูดอย่างนี้ดิ
อ โอ้ โห ใครสดไว้ไวตามิวเร็วพอง เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยมึงโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูหลบแล้ว เฮ้ยเจ๋ง โอ้ย โอ้ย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  อุ้ย
อ้าว อ๋อ
โอ้ย
ต้องมุมไหน เย็ด
โอ้หนึ่งไอ้สัส
เอาไอ้มันต้องกดค้างนี่หว่าไอ้
เย้ไม่ได้แต้ม
ปงปงปงเฮ้ยล่วงเฮ้ยสี่
โอ้ย
เฮ้ยล่วง
โอ้ย
เฮ้ยโอ
เอ้ยเอา
อันนี้แหละ
พ่อมึง กูดีไปแล้วทำไมกูได้มาอีกวะอันวะ
เอาดิ โอเค
เออ ถึงปะวะ
เฮ้ยเนี่ย เอ้า
เอ้า
ไอ้ยังยิงโดนกู สิกระดู
สิ
กระแมซี่
สู้
กระแม ซี่
Fuck you
โอ้ย ขอ ได้
you bitch
ขอได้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 
เฮ้ยไม่ให้ อืม
เอ้ยกระแมซี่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 โอ้โหไอ้แดบด้วยเมื่อกี้มันแดบด้วยอ่ะ
เฮ้ย เมสซี่คุยแหละ
กระแมซี่อุ้ย กระแมซี่อุ้ย
อุ้ย
มาดิครับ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 
โอ้โคตรอบอุ่นหัวใจอ่ะไอ้เหี้ย
จริง
ใช่ไหมที่รัก
เฮ้ย ไอโย ไอ้เหี้ยมันมาดูมึงดูจอกูมันเด้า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 
เนี่ยเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกี่
เขย่าพันครั้งดิลูกเป็นช็อกโกบอล
เฮ้ยได้ไงมีรูป
โอ้ เชี่ยกูจูบมึง
อ่ะปีตีปาตาปีตีตีปาตี
ได้ได้ได้
เอ้ยแคตัส
เงี้ย ว้าวกูเก่งเย็นเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มึงเก่งงี้ได้เปล่า
นี่มัน
งี้ได้เปล่า
แพนเบียซอมบี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เอ๊ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าว
อะไอ้เชี่ย
เฮ้ยเหี้ยได้ขี้โกง
เย้ย
โอ้โหมึงพูดได้ด้วย
ตาบอดยังไงอ่านป้ายดิ แท็กซี่
What the
อันสีเหลือง
ใช่สีเหลือง
สีเหลือง
อ๋อ
อ๋อมาตรการนี่
เอออืมอืม ไปกันเนาะ แฟนแฟนแฟน
แววฟูแฟวฟูแฟวฟูแฟว เอ๊ะเอ๊ะ
กูว่าแล้ว
เออ เออ
อืมอืม
รุนแรงเออ
อืม อืม โอ้ยน้ำลายกูไหลแล้วอืมอืม
โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้โหกูเข้าก่อนด้วยแท้จบแล้วไอ้เหี้ยเกมกาก
ได้ยังไง เชี่ยแล้วมึง
โอ้ย
เชี่ยเอ้ย
อ๋อ
แค่สองทางเฉยๆปะ
เออ
แล้วกูตายเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อไม่เฉิดฉายก็คือจะตาย
เฮ้ยเชี่ยชิ ใช่ตอนนี้
โย
ว้าวเฮ้ย
โอ้โหกูบังคับสองอนาล็อกเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เว้ย what
อ๋อต้องแยกสีแดงไปทำอันนู้น
โอ้
ไอ้เย้ยทำยากชิบหาย
เหี้ย
อ้าว
เฮ้ยอะ แล้วมึงถูกไอ้สีแดงทำไม
เอาสีแดง
เออ
ก็เฮียเลย
เออเอาโอ้โดนไฟตาย
อุ้ยมาสองอัน
อ๋อ
เฮ้ยอืม อืม
เฮ้ยเยอะเกิน
อืออืออือเอาไป
โอ้มึง
เอาไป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 
อ้า
เออ
ไอ้คน
เออ กูอะแชมป์ปิกาจูแชมป์ปิกาจูตีวอลเลย์บอลนะเว้ย อืม
โอ้ยเอ้ย
กูน่ะเซียนปิกาจูวอลเลย์บอลนี่ไง เออ
แล้วกูเข้า แล้วกูเข้า
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกู
คุย
อ้า อ้านิดเดียวอ้า อ้า
กูเข้าแล้ว
ว้าว
เอ้าเอ้า
อ้าอ้าอุ้ยอุ้ยกูไปได้ว่ะ เออ เออ
เอ้าเอ้ามันมัน
โอ้ย
ใครตายเป็นเกย์ กูตาย หล่อมากเลยฮะ
อุ้ยครับเออ
เฮ้ย กูจูบ
กูไม่ไป
เอ้า
อืม อื เป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะ โอ้
โอ้ กูเป็นเกย์
I'm gay.
ไอโชว์สปีด
I'm gay. เสื้อ This Heart มาแล้ว ลายสุดเฟี้ยวสไตล์ bootleg มีทุกไซส์ไม่ว่าคุณจะเป็นทารกเพิ่งเกิด หรือคุณจะเป็นคนที่คว้าง คุณก็ใส่ได้ สามารถจับจองกันได้ที่เพจ Facebook Union Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงนี้เลย เดี๋ยว
เหี้ยโดนที
ชนแม่งหมดเลยเออกูติด
ไอ้เหี้ย
เออใจใจ
เฮ้ยเออ
ตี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 โต
เด็ดตินตีหนึ่งแน่แน่ดู แง่ เอา